EP สองพันเจ็ดร้อย ข้อสอบผู้ช่วยผู้พิพากษา วิชา ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์และ ประมวลกฎหมายอาญา สอบวันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด คำถาม ข้อหนึ่ง ร้านอาหารของ นางส้ม ปลูกสร้างในที่ดินใกล้ทะเล ที่จังหวัดภูเก็ต ซึ่ง ประสบภัยจากคลื่นทะเล ที่เกิดจาก ธรณีพิบัติ จนร้านอาหาร พังพินาศ และนายแดงสามีของนางส้ม เสียชีวิต นางส้มเสียใจ จนสติเรอะเรือน พูดจารู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง ต้องอยู่ในความดูแลของ นางใหญ่ ซึ่งเป็นบุตร นายเหลือง น้องชายของนางส้ม มีภูมิลำเนาอยู่ที่กรุงเทพมหานครทราบเรื่อง จึงไปเยี่ยม นางส้ม ในวันทำบุญ ครบรอบวันเสียชีวิตหนึ่งเดือนของนายแดง นายเหลืองบอกนางใหญ่ว่า จะพานางส้มไปเที่ยวพักผ่อน ให้หายเครียด แต่กลับพา นางส้ม ไปที่สำนักงานที่ดิน จังหวัดภูเก็ต เพื่อให้นางส้มจดทะเบียนโอนที่ดินพิพาท ให้แก่ตน นางใหญ่ทราบความดังกล่าว หลังจากนายเหลือง กลับไปกรุงเทพมหานครแล้ว จึงมีหนังสือไปถึงนายเหลือง แจ้ง บอกล้างนิติกรรมการจดทะเบียน ให้ที่ดินพิพาทนั้นทันที นายเหลือง ได้รับหนังสือแล้วเพิกเฉย ต่อมานางส้ม เข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลอยู่ประมาณ สามปี จนหายดีแล้ว นางส้ม กลับมาอยู่กับนางใหญ่ได้หกเดือน ก็ได้พบนายเหลืองในวันทำบุญครบรอบ วันเสียชีวิตสี่ปี ของ นายแดงผู้เป็นสามี นางส้มจึงทวงถามให้นายเหลืองโอนที่ดินพิพาท คืนให้แก่ตน ให้วินิจฉัยว่า นายเหลืองต้องคืนที่ดินพิพาทแก่ นางส้มหรือไม่ ตรงคำตอบ ข้อหนึ่ง หลังประสบภัย นางส้มสติเลอะเลือน พูดจารู้เรื่องบ้าง ไม่รู้เรื่องบ้าง จึงเป็นบุคคลวิกลจริต วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ เจ็ดสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด นางส้ม ทำนิติกรรมจดทะเบียนโอน ที่ดินพิพาทให้แก่ นายเหลืองในขณะที่ จริตวิกลอยู่ และนายเหลืองคู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งได้รู้แล้วด้วยว่า นางส้มเป็นคนวิกลจริต นิติกรรมการให้ที่ดินพิพาทจึงเป็น โมฆียะ ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สามสิบ ทายาทของผู้ทำนิติกรรมอันเป็นโมฆียะจะบอกล้างโมฆียกรรมได้ต่อเมื่อ ผู้ทำนิติกรรม อันเป็นโมฆียะ ถึงแก่ความตาย ก่อนมีการบอกล้างโมฆียกรรม ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า วรรคสอง เมื่อนางส้มยังมีชีวิตอยู่ แม้นางใหญ่เป็นบุตรของนางส้ม เป็นทายาทตามมาตราหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า อนุหนึ่ง ก็ไม่ใช่บุคคลที่จะบอกล้าง นิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดิน ซึ่งเป็นโมฆียะได้ดังนั้น การที่นางใหญ่มีหนังสือไปถึงนายเหลือง จึงไม่มีผลเป็นการบอกล้างนิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดิน นางส้ม เข้ารับการรักษา ในโรงพยาบาลอยู่ประมาณสามปี จนหายดีแล้ว นางส้มทวงถามให้นายเหลืองโอนที่ดินคืนแก่ตน แม้เป็นการทวงถามด้วยวาจา ก็ถือเป็นการแสดงเจตนาบอกล้างนิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดินแล้ว ตามมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เพราะกฎหมาย ไม่ได้กำหนด แบบ การบอกล้างโมฆียกรรมไว้ วงเล็บ เทียบคำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามสอง สามเจ็ด ทับสองพันยี่สิบเจ็ด และ หนึ่งเก้าห้าห้า ทับสองพันสามสิบแปด และแม้นายเหลืองจะบอกล้างหลังทำนิติกรรม ถึงสามปีเศษ แต่ก็เป็นการบอกล้างหลังจากนางส้มหายดีแล้วเพียงหกเดือน จึงเป็นการบอกล้างโมฆียกรรม ในขณะที่จริตของบุคคลนั้น ไม่วิกลแล้ว ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อนุสี่ อีกทั้งต้องถือว่า มูลเหตุแห่งการแสดงเจตนาโดยวิปริตสิ้นไป นับแต่นางส้มหายดี นับแต่นั้นนางส้ม อาจให้สัตยาบันหรือบอกล้างโมฆียกรรมได้ นางส้มบอกล้างโมฆียกรรม เมื่อยังไม่พ้นเวลาหนึ่งปีนับแต่เวลาที่อาจให้สัตยาบันได้ จึงเป็นการบอกล้างโมฆียกรรมโดยชอบ ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า อนุสี่ ประกอบมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า วรรคสอง และมาตรา หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด มีผลทำให้นิติกรรมการจดทะเบียนให้ที่ดิน ที่เป็นโมฆียกรรมนั้นตกเป็นโมฆะ มาแต่เริ่มแรก และคู่กรณี ต้องกลับคืนสู่ฐานะเดิม ตามมาตราหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก วรรคหนึ่ง ในเหลือง จึงต้องคืนที่ดินพิพาท ให้แก่นางส้ม